สวัสดีค่ะ ฝ้าย พีรญาค่ะ ตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่กับ PRAEW Charity นะคะ 2025 นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาเพ้นท์กระเป๋ากันนะคะ รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะมอบให้กับ UNICEF นะคะ แล้วก็สภากาชาดทั้งหมดเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมสนุกกันนะ คอนเซปต์กระเป๋าของฝ้ายนะคะ ที่ฝ้ายอยากวาดนั่นก็คือ just love for love นะคะ แค่รักด้วยรักนั่นเองค่ะ รู้สึกว่าโลกใบนี้ของเรามันขับเคลื่อนด้วยความรัก ก็เลยอยากมอบความรักนะคะ ให้กับทุกคนเลย นี่เลยค่ะ just love for love ค่ะ ทุกคนคะมาประมูลกันเยอะๆนะคะ ในช่องทางออนไลน์ของแพรวค่ะ รายได้ทั้งหมดเนี่ยเราร่วมบริจาคทั้งหมดเลยนะคะ เราร่วมมีความสุขไปด้วยกันนะ มาประมูลกันเยอะๆนะคะ